สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทดสอบจี้นะครับ จี้ดาบของซากุระนะครับ โดยการอัพ GS 25 เต็มนะครับ เนี่ยก็จะเป็น 17 เพิ่มทีละ1นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือทีมเดียวกันเบิ้ลนะครับ จะเพิ่มที่ 1 เป็นออฟ 13 ค่าผ่านทางนะครับ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับออฟ ต้องรออีเวนต์รีออฟนะฮะ จะมาเล่นห้อง 10M แล้วกันนะครับ แผนที่โลกนะครับ จะใช้ตัวเอเรียลเก่านะครับ ก็เป็นเซตจบเร็วนะฮะ เจอดาร์คโคอี้แน่เลย นะฮะ ใน 6 นะฮะ ผมจะลอง 12 นะครับ เนี่ยฮะเป็นจี้ที่ว่าค่อนข้างแม่นนะฮะ 7 นะฮะ ดูเขา ค่อนข้างหนักนะฮะจี้ของเขาเป็น เซตนี้นะฮะ ต้องจบเร็วนะฮะ อ๋อเป็นโคอี้ธรรมดา เบิ้ล12นะฮะฮะเบิ้ลออกครับ ตรงนี้จะเบิ้ล12นะฮะเผื่อออก9ฮะ ยังแม่นอยู่นะฮะ แต่ว่าจี้ไม่ออก ตรงนี้จะเอา9นะครับ ในเบิ้ลนะฮะ2นะฮะจี้มันแม่นนะฮะ ซื้อต่อได้ป่ะไม่รู้นะฮะ ได้อยู่นะครับ เห็นไหมถ้าเขาเบิ้ลนี่เราจะเพิ่มทีละ 1% นะฮะ จะถามว่ามันดีกว่า หมวกดำไหมผมว่ามันดีกว่านะฮะ เพราะมันยังเพิ่มนะ นี่12นะครับ เนี่ย ผมก็ลองมาประมาณ3ตาแล้วนะ มันค่อนข้างออกดีนะครับ ซื้อต่อได้อยู่นะฮะ ผมจะลองเบิ้ล4ดูนะฮะ แม่นนะฮะ แพงนะครับ อีก9นะครับ นะฮะ เขาไม่ยอมนะ <laughs> กล่องเบิร์นไม่มี 10แล้วนะ นะฮะอันนี้ออฟออกนะครับ ปุ๊บ ยังได้อยู่นะฮะ ลองเบิ้ล4แล้วนะครับ นี่ออกอยู่นะครับ แต่ว่าหมวกไม่ออกดาบไม่ออกนะฮะ ผมจะกด7แล้วลูกนี้ <laughs> ไม่บินนะ จะไปซัปโปโรฮะ เดี๋ยวจะเบิ้ล4นะฮะ เบิ้ลไม่ออกนะครับแต่ว่ายังชนะนะครับ ถือว่าแม่นมากนะจีนี้ ครับขอบคุณมากครับ